ครับสวัสดีครับชาว FC ทุกท่านนะครับวันนี้เรามาเจอกันอีกคลิปนะครับวันนี้เรามาเรียนพื้นฐานนะครับการอ่านวงจร Lighting เพราะว่ามีน้องๆหลายคนที่ถามมาว่า แต่ละ circuit มันมาจากไหนเหมือนพูดคล้ายๆว่า circuit ที่เราได้มานะครับว่า LPF 1-5 เอามาจากตรงไหนนะครับพูดง่ายๆว่าไล่ single line ยังไม่เป็นนะครับว่าไอซิง แต่ละ circuit เนี่ยมันเอามาจากตรงไหนและ main ที่มันเขียนใน single line เนี่ยเวลามันดึง main มานะครับดึงมาอย่างไงนะครับนี้เรามาดูพื้นฐานนะครับของแต่ละชุดดีกว่านะครับ อันนี้เป็นตู้ DB นะครับถ้าเราดูอย่างนี้นี่ตู้ DB เนี่ยนะครับถ้าเราดูเนี่ยก็บอกว่า from MDB ก็แปลว่าไอ้ตู้ตัวนี้นะครับ main ที่จะดึงมาเป็นสายที่ก็เขียนไว้4x 70 square ตรงนี้นะครับ มันก็ต้องดึงมาจากตู้ของ MDB เพื่อมาจ่ายให้ตู้ DB ตู้ DB เป็นตู้แยกระหว่างทางระหว่าง MDB กับ ตู้ย่อยก็คือตู้ load center หรือตู้ไอตัว consumer unit นะครับที่เราใช้กันทั่วไปนะครับทีนี้สายที่ดึงมานะครับมันดึงแต่ละขั้นตอนถ้าเขาเขียนมาอย่างนี้นะครับน้องๆหลายคนยัง สับสนว่าแล้วมันดึงมาอย่างไงมันเอามาอย่างไงนะเวลาเขาเขียน single line ให้เราดึงสายนะครับมันอย่างนี้ก็คือหมายถึงว่าจากตู้ MDB และตู้ MDB นี่เอา main มาจากไหนเอา main มาจากหม้อแปลงนะครับตู้MDB ตรงนี้นะครับทีนี้ main มาจากหม้อแปลงนะครับเวลา main เข้ามาจากหม้อแปลงก็มาจ่ายให้กับตู้ MDB MDB ก็มีหน้าที่จ่าย main ย่อยนะครับ main ย่อยไปจ่ายให้ DB อีกทีหนึ่งนะครับอาจจะสายของ Load Center เนี่ยที่จะดึงไปหาตู้ MDB มันอาจจะไกลและสายไกลแล้วทำให้โวลต์ drop นะครับโวลต์ drop ก็หมายถึงว่าโวลต์จาก220 หรือ 380 เนี่ยมาจ่ายให้ไม่ถึง 380 หรือ 220 นะครับเพราะนั้นมันก็จะถ่ายทอดมาเป็นเรียกว่าทอดๆนะครับจาก MDB ถ้ามันไกลมากๆก็ไปตั้ง DB จาก DB ถึงจะมาจ่ายให้กับ ตัวก็เรียกว่าอะไรอะ Load Center นะครับ Load Center พวกนี้นะครับ Load Center พวกนี้ก็ดึงสายมาจาก DB แทนที่ว่าจะดึงไปจากไปเอา main จาก MDB ที่มันอยู่ไกลก็เราต้องเอามาจาก DB นะครับจาก DB ก็สับย่อยมาหา consumer อีกทีหนึ่งนะครับมันก็จะถ่ายทอดไปเรื่อยๆนะครับทีนี้เรามาดูนะครับว่า lighting นะครับแต่ละตัวนะครับพอเราได้ main เนี่ยเรา ก็จะดึงตัวก็เรียกว่าสาย main หรือสาย circuit นะครับเป็นตัว main ย่อยของวงจร lighting แต่ละ circuit เราก็ดึงไปหาแผงที่ก็ตั้งชื่อไว้ว่าแต่แผงตัวนี้มันชื่ออะไรและ circuit lighting ทั้งหมดเนี่ยนะครับมันเอา main มาจากตรงไหนนะครับก็มันเอา main มาจาก LPF-1 ตรงนี้นะครับมาจ่ายให้กับ lighting ทั้งหมดในบริเวณนี้นะครับในตรงนี้นะครับทีนี้ผมแยกให้น้องๆดูมาอีกทีหนึ่งตรงนี้มันก็จะเป็นมีแผงย่อยนะครับตรงนี้มันก็จะมีแผงย่อยของมันนะครับซึ่งจะเป็นเขาเรียกว่า Consumer Unit นะครับ Consumer Unit ตัวนี้ก็มาจ่ายให้กับก็เรียกว่า วงจรย่อยตัวนี้อีกทีหนึ่งครับ ซึ่งมันอาจจะอยู่ไกลจากแผงของ LPF 1นะครับ เพราะนั้น ตู้ของไอตัว consumer unit มันก็จะเอา main จากแผง load center ตัวนี้อีกทีหนึ่งถ้าเราดูตาม single line นะครับตาม single line เนี่ยมันก็ LPF 1มันต้องดึง main มาจ่ายให้ consumer อีกตัวหนึ่งนะครับ อีกชุดหนึ่ง consumer ก็เป็นตู้เล็กๆที่เราใช้ตามบ้านนะครับเป็นสายอีกขนาดหนึ่งครับ ซึ่งมาจ่ายและทีนี้จาก ก็เรียกว่า consumer unit ตัวนี้นะครับ มันถึงจะมาจ่ายให้กับถ้าเราลากยาวๆ มันถึงจะมาจ่ายให้วงจรย่อยสวิตช์ตัวนี้ ซึ่งสวิตช์ตัวนี้ก็มีคุมอยู่ 2 ดับก็คือ 2 วงจร A กับ B นะครับมาจ่ายนะครับสำหรับใน area นี้นิดเป็นเฉพาะ lighting ส่วนอาจจะในห้องนี้อาจจะมีปลั๊กเพิ่มนะครับ อาจจะมีพวกระบบ power เพิ่ม ซึ่งมันก็จะเอา main จากตรงนี้เหมือนกันนะครับเอา main จากใกล้ๆ จากตู้เดียวกันนะครับ ก็กิน main เฉพาะในห้องนี้ที่ควบคุมในห้องนี้อาจจะห้อง area ตรงนี้อาจจะอยู่ไกลจากตัวแผง load center นี้ ถ้าเราดึง main ไปจ่ายให้ lighting ใน area ตรงนี้นะครับ ซึ่งมันไกลเกินไป ก็อย่างที่ผมพูดไปเมื่อกี้ว่าทำให้โวลต์มัน drop และก็เรียกว่าทำมาลำบากเพราะว่าตรงนี้ lighting มัน ต้องดึงสายเป็น 2.5 นะดึงยาวมาเอา main จาก load center ตรงนี้ซึ่งอยู่ไกล ซึ่งมันค่อนข้างที่จะใช้สายเยอะ หรือใช้สายยาวและทำให้โวลต์มัน drop นะครับ ถ้าเราดึง main อีก main หนึ่ง main เป็น main เล็กๆมาจ่ายให้ตู้ consumer unit ตรงนี้แล้วเราเอาสายย่อย main ย่อยก็คือ circuit ก็เรียกว่า circuit ย่อยมาจ่ายให้กับ แผง lighting ใน area นี้ ซึ่งมันจะสะดวกกว่า และก็มาจ่ายให้พวก power plug ต่างๆ ที่อยู่ในห้องนี้ควบคุมสมมุติว่าตรงนี้อาจจะเป็นออฟฟิศก็ได้นะครับ เป็นออฟฟิศย่อยออฟฟิศหนึ่งนะครับเป็นเล็กๆอะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะทำประมาณนี้นะครับเขาไม่ดึงสายก็เรียกว่า circuit ย่อยเป็น100 เมตรไปหาตัวแผง load center ไกลๆนะครับเขาก็จะอยู่ใกล้ๆนะครับ นั่นคือที่มาหลายคนที่ถามว่าแต่ละ ก็แต่ละ main ที่มาจ่ายให้แต่ละช่วงของตู้เนี่ยมันมาอย่างไงนะครับเราก็จะไล่วงจรอย่างเมื่อกี้ที่ผมไล่ให้ดู ผมไล่ดูอีกทีนะครับ จากตู้ MDB มาจากก็เรียกว่า transformer ก็คือหม้อแปลงนะครับ จากหม้อแปลงมาจ่ายให้ตู้ MDB จากตู้ MDB ถึงจะดึง main มาจ่ายให้ตู้ DB นะครับ จากตู้ DB ถึงมาจ่ายให้แผง load center แต่ละแผงนะครับ จาก load center ถึงมาจ่ายให้ consumer unit นะครับ อีกทีเป็นทอดๆมานะครับ แต่ถามว่าไอ้ consumer unit สามารถไปเอา main จาก DB ได้ไหม ถ้ามันอยู่ใกล้กันก็สามารถเข้าไปเอาได้นะครับ สามารถไปเอาจาก main ตรงนี้ได้ แต่นี้จาก DB เนี่ยเขาไปดึงมาแผงโหลด จากแผงโหลดถึงมาจ่ายให้ consumer unit ไปว่า แผงโหลดกับ consumer unit เนี่ยอยู่กันไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ เราไปเอา main จาก DB เนี่ยอาจจะไกลนะครับเพราะนั้นมันก็จะถ่ายเป็น ช่วงๆมานะครับนี่วิธีการไล่และการดูน้องๆถามกันหลายคนนะครับเวลาเขาเรียกว่า engineer site engineer เขาเขียนแบบมานะให้น้องๆเขาดึงสายอย่างนี้ก็เขียน เป็น DB จาก DB ถึงมาจ่ายให้ load center เป็นอ่าน LP 1 หรือ LP 2 ไปเรื่อยๆ จาก LP 1 หรือไปจ่ายให้ consumer unit consumer unit นะครับ1ก็จ่ายไปเรื่อยๆนะครับหรือตรงนี้อาจจะเป็น consumer unit แผงที่ 2 ก็แล้วแต่ได้หมดแล้วแต่ผู้ออกแบบก็ออกแบบนะครับทีนี้เราก็ไล่ตามเส้นอย่าไปคิดมากนะหลายคนคิดมากไปหายังไง หรือบางคนอาจจะไล่ไม่ถูกไล่ตามเส้นนะครับอาจจะ MDB มา DB ก่อน load center มาจากไหนเอาก็มาจากในตู้ DB เราก็ดึงสายเมนไปหาตู้ DB ตัวนี้นะครับ consumer unit เอามาจากไหน ก็ดูจากเส้นเส้นมันต่อมาจากแผงโหลดก็เราไล่ตามเส้นที่เขาขีดนะครับ ไม่ต้องคิดมากนะครับ นี่คือวิธีการไล่ของ ระบบเมนภาคเมนนะครับ แล้วก็ระบบ Lighting ที่เราไปจ่ายว่าไปกินที่ตู้ไหน อันดับแรกเวลาเห็นแบบ Lighting แล้วนะครับ ก็ต้องดูตำแหน่งตู้ก่อนอยู่ตรงไหน กินจากตู้ไหนนะเขาซึ่งเวลาเขาออกแบบนี้เขา พวกแบบเวลาเขาออกแบบให้เราเนี่ยมันเป็นสไตล์คล้ายๆแบบนี้นะครับ มันก็คือใช้แบบโยงนะครับ เป็น Fortuner นะครับ ก็คือออกแบบผู้ออกแบบแล้วจะออกแบบมา แล้วเราก็ไปคิดราคาหรือไม่คิดราคาเวลาเราได้ เขาเรียกว่าได้งานแล้วเราก็ไปทำ shop ให้เป็นแบบนี้ หรือบางคน หรือบางองค์กรก็ไม่ทำ shop ก็ให้ลูกน้องจ่ายแบบนี้และลูกน้องเดินเลย ก็ถ้าลูกน้องก็เรียกว่า มีประสบการณ์เยอะก็สามารถเดินได้ แต่ถ้าคนมีประสบการณ์น้อยอาจจะงงหน่อย แต่ถ้าสมมุติว่า ลูกพี่ก็เรียกว่าอะไรอะทำ shop drawing ให้แนวท่อที่จะเดิน เดินยังไง มันจะง่ายกว่านะครับ เราก็เดินตามลายที่เขาขีดมาให้ ซึ่งมันจะง่ายกว่า แล้วก็ แต่ละสายเขาก็ กำกับว่า กินจากตู้ไหนเป็นจะกินเท่าไหร่ใช้สายขนาดเท่าไหร่ อะไรพวกนี้นะครับ เราก็จะไล่แล้วก็ใช้ท่อขนาดเท่าไหร่นะครับ Conduit ขนาด4 หุนเราก็จะรู้เลยว่าอ๋อท่อที่มาจากเส้นนี้ที่เราจะเดินใช้ท่อขนาด4 หุนท่อที่อยู่ในท่อก็เป็นท่อเป็นสายกี่เส้นเราสามารถ เดินตามนี้ซึ่งจะง่ายกว่าที่เขา ขีดขีดเขียนเขียนแล้วก็เขาไม่ได้บอกอะไรเลยนะครับ แล้วก็จะชี้ว่าตรงนี้ไป consumer unit circuit ที่ 1 ซึ่งถ้าเป็นช่างเขามีประสบการณ์หลายปีเขาก็จะมองออก แต่ถ้าสมมติช่างยังไม่มีประสบการณ์ก็จะงงหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นการที่ทำ shop drawing ก็คือให้สำหรับก็เรียกว่าอะไรให้ช่างที่เขา ประสบการณ์น้อยๆเดินหรือ ประสบการณ์เยอะก็เดินได้ เพราะว่า เวลาเขา Engineer เขาทำอะไรเขาเรียกว่า shop drawing เนี่ยเขาจะนั่ง ไล่ลายท่อนะครับเวลาเดินก็จะเป็นแพเป็นแพก็คือเรียงมาหลายเส้นมาเป็นชุดเดียวกันแล้วก็แยกออกแยกออกซึ่งมันจะสวยงามเขาจัดระเบียบให้เราเดินซึ่งมันก็จะ ก็เรียกว่าเดินแล้วมีศิลปะในการเดินของช่างมีความเรียบร้อยดูแล้วเกิดก็เรียกว่าอะไรอะเรียบร้อยความเรียบร้อยความสวยงามนะเวลาก็เรียกว่าเจ้าของงาน owner หรือ consult ก็มาตรวจก็เห็นว่า เรามีฝีมือมีเขาเรียกทักษะในการเดินท่อในการศึกษาก็ทำให้งานเรียบร้อยอ่านหน้าอาจจะมีก็เรียกว่าอาจจะมีโปรเจกต์เพิ่มก็อาจจะ เรียกบริษัทเราเข้าไป ต่อรองราคาอีกก็ได้แล้วแต่นะครับมันอยู่ที่ฝีมือและเขาเรียกว่าอะไรนะการที่ควบคุมงานให้เป็นไปตามเป้าหมายที่เขาวางไว้ก็คือกำหนด schedule เวลาที่เขา กะไว้ว่าต้องงานนี้ต้องเสร็จภายใน1ปีหรืออะไรนี้เราก็ต้องทำเสร็จตามที่เขา ก็เรียกว่าอะไรวางแผนไว้ นะครับเขาก็อาจจะพิจารณาเป็นอาจจะมี site หน้าเขาอาจจะพิจารณา บริษัทเราไปประมูลราคาอีกก็ได้นะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับ ช่างด้วยนะครับเวลาเราทำงานก็ให้เกิดความเรียบร้อยนะครับแล้วก็ปลอดภัยมากที่สุดปลอดภัยในที่นี้เวลาจ้ำสายจ้ำอะไรพวกนี้นะครับมันต้องจ้ำให้เรียบร้อยนะครับมี ไว nut นะครับผ้าทงผ้าเทปนะครับจ้ำอย่าให้มันตึงเกินไปในบล็อกนะครับให้มีความหย่อนของสายบ้างนะครับไม่นั้นถ้าตึงเกินไปเดี๋ยวมันก็ไปเกี่ยวกับไอตัวอะไรล่ะ connector ที่มันมีคมๆบางคนไม่ได้ใส่ bushing อะไรพวกนี้นะครับก็จะเกิดทำให้เกิด ช็อตได้นะครับเวลามันไปบาดสายอะไรพวกนี้นะครับพวกนี้ก็ ต้องระมัดระวังนะครับ เวลาช่างจ้ำสายอะไรพวกนี้นะครับควรจะมีเวลาเดินท่อนะครับควรจะมีเขาเรียกว่า bushing นะครับการบาดนะครับเวลาดึงสายนะครับสายมันจะได้ไม่บาดกับไอตัว connector นะครับ อะไรพวกนี้นะครับซึ่ง แต่ช่างเขา ที่มีประสบการณ์เขาก็รู้นะครับส่วนใหญ่ก็ใส่กันเรียบร้อยดีนะครับเห็นหลายๆไซส์นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงแค่นี้นะครับสำหรับพื้นฐานสำหรับน้องๆนะครับที่มีพื้นฐานน้อยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ